พูดปรมัตถสัจจะให้จิตวิญญาณฟังตอน ทางมีแต่ผู้เดินไม่มี ทำไมจึงบอกแค่นี้ ก็เพราะว่า ทาง มีไว้ให้สำหรับ คนนั้นได้เดิน มรรคาตรงนี้มีไว้สำหรับให้ เดิน แต่เมื่อเดินไปแล้ว เดินไปจนถึงฝั่งแล้ว ก็จะ เหลือแต่เพียง มีมรรคาเท่านั้น แต่ไม่มีผู้เดิน ใครได้ฟังอย่างนี้แล้ว ก็จะสงสัยว่า ในเมื่อทางมีเขาก็ เอาไว้ให้สำหรับ คนเดิน ทำไมจึงไม่มีคนเดิน ทำไมจึงเป็นที่นี้ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายนั้น น่าจะมาทำความเข้าใจกันว่า ทางสำหรับเดินนั้น คือทางอะไร ทางสำหรับเดินนั้นก็คือ ทางสายเดียว ทางสายเดียวตรงนี้แหละ อยู่ที่ไหนทางสายเดียวอยู่ที่ไหน ทางสายเดียว อยู่ที่ กายที่ใจเรานี่แหละ ทางสายเดียว เมื่อเรามาเรียนทางสายนี้แล้ว มันจะทำให้ได้รับอานิสงส์5อย่าง ได้รับผลประโยชน์5อย่างประการที่1ก็คือ ใจจะบริสุทธิ์ ประการที่2ก็คือ จะไม่มี ความเศร้าโศกและความปริไลลำพันธ์ ประการที่3ก็คือจะไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ประการที่4ก็คือ จะ บรรลุ ญาณธรรมคืออริยมรรคมีองค์8และประการที่5จะทำนิพพานให้แจ้ง ซึ่ง ทางสายนี้ เป็นทางที่ ใครได้มาเรียนรู้แล้ว จากการที่ มีตัวตนมีเรามีเขาอยู่ในเนี้ย มันจะค่อยๆถอน อุปทานออก ถอนความยึดมั่นถือมั่นออก การที่ถอนความยึดมั่นถือมั่นออก ตรงนี้แหละ ซึ่งการยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมีทั้งหมด4อย่างด้วยกัน 1ก็คือ การคลายความยึดมั่นเกี่ยวกับ กามที่เรียกว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ตรงนี้จะคลายออก คลาย ความยึดมั่นถือมั่นก็คือความเห็น ความเห็นเนี่ย การที่ เราเรียนรู้อะไรมากๆเราก็จะเข้าใจว่า สิ่งที่เราเรียนรู้มานั้นนะถูกสิ่งอื่นนั้นผิด การที่เราเชื่ออย่างเนี้ย บางครั้งบางคราวเนี่ย เราต้องคลายออก เพราะว่า สิ่งที่เรายึดเราถือนั้นน่ะมันไปต่อไม่ได้ เพราะสรรพสิ่งต่างๆนั้นน่ะ ความเห็นต่างๆวันนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงอ่ะ สิ่งที่เราเห็นนะมันไม่ได้เป็นจริงเสมอไป ดังนั้นจะตัดสินใจกันด้วยความเห็น ว่าตรงนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นไม่จริง เพราะว่า จริงๆแล้วในโลกนี้มันมี จริงอยู่สองอย่างเท่านั้นแหละ คือจริงโดยสมมุติกับจริงโดยปรมัตถ์ จริงโดยปรมัตถ์ก็คือจิตเจตสิกรูปนิพพานนี่แหละเป็นสิ่งที่จริง ส่วนสิ่งที่ปรากฏในโลกเนี่ย ที่มีอยู่ในโลกนะบางครั้งบางคราวมันก็สมมุติ อย่าง เรา ว่าการกระทำอย่างเนี้ยเป็นบุญ แต่อีกคนหนึ่งนะ อาจจะเห็นว่าไม่เป็นบุญก็ได้ มันแล้วแต่การสมมุติ ว่าสถานการณ์เหตุการณ์ตรงนั้นมันจะเป็นยังไง ดังนั้นการคลายความยึดมั่นถือมั่นตรงเนี้ย ชอบคำที่หลวงพ่อชาพูดบางครั้งบางคราวก็ทานทิฏฐิ ทานคือการให้ความเห็นนั้นออกไป ตรงเนี้ยน่าจะเอามาใช้ก็คือ บางครั้งบางคราวความเห็นของตัวเองนั้น เราก็ต้องทานออกเหมือนกัน ให้ความเห็นนั้นออกไป คือปล่อยวางความเห็น ประการที่สามก็คือคลายศีลวัตร ศีลวัตรเนี่ยเราบัญญัติเพื่อให้สังคมนั้นเป็นไป อยู่ได้ ศีลวัตรเนี่ย บัญญัติขึ้นมาเพื่อเป็นข้อวัดปฏิบัติรักษากายรักษาวาจา ให้เรียบร้อย ใจที่ยังหยาบอยู่ ก็ยังต้องมีศีลและวัดมาเป็นข้อขัดเกลา ปฏิบัติ แต่เมื่อจิตของเรา บริสุทธิ์ผุดผ่องดีแล้ว ศีลวัตร ก็ต้องปล่อย เพราะว่าศีลวัตรจริงๆแล้ว มีอานิสงส์ข้อสุดท้ายก็คือเพื่อความดำรงมั่นแห่งพระสัทธรรม ฉะนั้นศีลวัตรนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องคลายออกเช่นเดียวกัน บางคนนั้นยึดถือศีลวัตรมากเกินไป อย่าง หลวงพี่กับหลวงน้องเดินทางไปอย่างชนบทแห่งหนึ่ง ในขณะที่เดินทางไปนั้น เห็น หญิงตกน้ำ ก็คนทั้งหลายที่อยู่บนตลิ่งก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยแต่มีแต่คนพูด ไม่มีใคร ที่จะโดดไปช่วยเลย หลวงพี่ซึ่งว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วก็กระโดด แล้วก็ไป นำหญิงตกน้ำมา ขึ้นฝั่ง ปฐมพยาบาล แล้วท่านก็เดินจากไปกับหลวงน้อง ในขณะที่เดินถึงพักที่พักแห่งหนึ่ง หลวงพี่เห็นหลวงน้องหน้าตาไม่เสบยก็เลยถามว่า ทำไมหน้าตาไม่ผ่องใสเลย หลวงน้องได้โอกาสก็เลยบอกว่าหลวงพี่นั้น จับผู้หญิงหลวงพี่ไม่บริสุทธิ์แล้ว หลวงพี่ ได้ฟังหลวงน้องอย่างนั้นแล้วก็ให้สติว่า เราเนี่ยวาง ตั้งแต่ ให้หญิงคนนั้นมานอนบนตลิ่งแล้ว เธอยังไม่ปล่อยวางอีกหรือ หลวงน้องได้ฟังอย่างนั้นแล้วก็ได้สติ ฉะนั้นการที่ เรามีศีลวัตรต่างๆเนี่ย เพื่อรักษาธรรม เพื่อความดำรงมั่นแห่งพระสัทธรรม บางครั้งบางคราวเนี่ย สิ่งต่างๆที่เรายึดเราถือมากเกินไป โดยขาดสติปัญญา โดย ขาด การ พินิจพิจารณาอย่างถ่องแท้ แล้ว บางครั้งบางคราวก็ทำให้ตึงเครียด ไม่ปล่อยวาง แต่ยังไงก็ตามเมื่อเราอยู่ในสังคม ในข้อวัดปฏิบัติต่างๆนั้นเราก็ต้อง ทำเพื่อให้สังคมนั้นเกิดความสงบสุข แต่ต้องเข้าถึงแก่นแท้ ของศีลวัตรว่า ทำมา บัญญัติมาก็เพื่อ กล่อมเกลาจิตที่ยังหยาบให้มีความละเอียดเพิ่มมากขึ้น เพื่อจะน้อมนำ เพื่อจะให้เข้า จิตใจตรงนั้นน่ะพร้อมที่จะรับธรรมะ ได้นั่นเอง เมื่อถึงที่สุดแล้วก็ต้องคลายศีลวัตร ปล่อยไป ประการต่อมาก็คืออัตตวาทุปาทานนี่แหละ การคลายวาทะว่ามีตัวมีเรา มีเรามีเราไปเป็นมีเราไปมีในนั้นน่ะ การที่เรา เป็นผู้ มีเราไปมีเราไปเป็นในนั้นน่ะ มันก็คือการมีตัวตนนั่นแหละ การเห็นว่ามีตัวตนอย่างเนี้ย เป็นสิ่งที่ เรียกว่าเรายังมีตัวตนอยู่ในนั้นอยู่ มีเราในนั้นอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วนะ มันไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอยู่ในนั้น สรรพสิ่งสรรพธรรมต่างๆเนี่ยมันไม่มีตัวตนเราเขาอยู่ในนั้นจริงๆฉะนั้น เมื่อเราพิจารณาอย่าง ดีและอย่างท่องแท้แล้ว พิจารณาธรรมตรงนี้ อย่างเข้าใจ เราก็จะเห็นว่า ธรรมต่างๆที่มัน ผุดขึ้นมานั้นน่ะ มันเกิดมาจาก เหตุหรือว่าจิตเดิมแท้ซึ่งแต่ละคนมีอยู่แล้ว จิตเดิมแท้ซึ่งแต่ละคนมีอยู่แล้วตรงนี้แหละ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดธรรมต่างๆทั้งกุศลก็ดีทั้งอกุศลก็ดีเนี่ย มัน ทั้งบุญก็ดีทั้งบาปก็ดีเนี่ยทั้งชอบไม่ชอบก็ดี ชอบชังเฉยเนี่ย มันก็ เป็นธรรมต่างๆเมื่อมันเกิดขึ้นลงมาแล้วมันก็มีลักษณะที่ดับ เกิดไปแล้วก็ดับเกิดไปแล้วก็ดับมีลักษณะอย่างนี้ การที่ มีลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันจึงเรียกว่าตถาคตะ ถึงความเป็นอย่างนั้น คือสภาวะมันเป็นอย่างนั้น แต่สภาวะที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีสัตว์บุคคลตัวตน เราเขา อยู่ในนั้น สภาวะธรรมมันเกิดมาจากเหตุที่ไม่มี เหตุก็คือจิตเดิมแท้ซึ่งจิตนะมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้เป็นอะไรภายนอกเหมือนกับความว่างภายในคล้ายกับศิลาแท่งทึบ ไม่มีอะไรเท่าปลายขนสายจะหยั่งลงได้แต่ ธรรมชาติของจิตดวงนี้เที่ยวไปได้ไกลเที่ยวไปดวงเดียวไม่มีรูปร่าง และก็อยู่ในร่างกายของเรานี่แหละคนที่เข้าใจจิตตรงนี้ได้ผู้นั้นจะพ้น จากบ่วงแห่งมาร ฉะนั้นเมื่อ เรา มาศึกษาตรงนี้แล้วเนี่ย การที่เรายังยึดถือว่าเรามีตัวมีตน มีเราเป็นผู้ไปกระทำ มีเราเป็นผู้ไปประพฤติมีเราเป็นผู้ไปปฏิบัติ ฉะนั้นการเห็นตรงนี้ มันเป็นการเห็นที่ เขาเรียกว่าไม่ถูกต้อง แต่เมื่อฝึกไปฝึกไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า สรรพธรรมต่างๆเนี่ยอ๋อมันเกิดที่ขันธ์ มันเกิดที่ความคิดมันเกิดที่หลังหัว อ้าว และเมื่อมันเกิดที่หลังหัวแล้วอะไรแล้วเป็นเหตุเกิดนั่นแหละ ก็พิจารณาลึกต่อไปว่า เหตุเกิดหรือว่าจิตเดิมแท้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้เป็นอะไร เมื่อคิดอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ธรรมต่างๆมันมาจากเหตุ และเหตุตัวนี้เป็นปัจจัยให้เกิดธรรมทั้งกุศลก็ดีทั้งอกุศลก็ดีเนี่ย และเมื่อคนเห็นธรรมแล้ว มันเห็นจิตได้ยังไงอ่ะ ก็ธรรมต่างๆมันมาจากจิต ฉะนั้นเนี่ย ผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต ผู้ใดเห็นเราตถาคตผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมะ นั่นแหละทั้งชอบก็ดีทั้งไม่ชอบก็ดีแต่มันมาจาก จิตทั้งนั้นแหละ มันมาจากจิตเดิมแท้ทั้งนั้นเนี่ย เมื่อเราเห็นธรรมอย่างนั้นแล้วก็ต้องน้อมให้นึกเข้าไปหน่อยว่าเอ๊ะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุพระตถาคตตรัสเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับแห่งธรรมเหล่านั้นน่ะ พระมหาสมณะมีพระติเก้าอย่างนี้นะเหตุมันคืออะไร นั่นแหละเหตุก็คือจิตเดิมแท้ และท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วเหตุนะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเมื่อพิจารณาบ่อยๆเนี่ย เราเรียนรู้ธรรมะ แล้วก็พิจารณาธรรมะ พิจารณาที่กายที่ใจ พิจารณาที่หมวดกายที่ลมหายใจเนี่ยอย่างเรา รู้ สภาวะที่หายใจอยู่เนี่ย นั่นแหละสภาวะที่เราหายใจจนนั้นจะมีเขาเรียกว่าสติเป็นเครื่องระลึกมีญาณเป็นเครื่องรู้เนี่ยอย่าง ตัวที่หายใจอ่ะ เนี่ย มันจะมีผู้หายใจอยู่ตรงนั้นฮะ แล้วก็มีสติไปตามรู้ลมหายใจตอนนั้นนะ ตอนนั้นนะผู้หายใจตรงนั้นนะมันจะมีตอนแรกๆมันจะมีผู้หายใจอยู่นะ นั่นแหละ มันจะมีผู้หายใจอยู่ไอ้ผู้ตรงนั้นแหละ มันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ และก็จะมี สิ่งที่เรียกว่ารู้ รู้ เห็นผู้หายใจอยู่ แล้วก็ถอดรู้ถอดเห็น ถอยมาดู <laughs> การที่ถอยมาดูถอยมารู้ตรงนี้แหละ จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรานั้นได้เรียนรู้ กาย เห็นกายที่หายใจ เห็นกายที่ เนี่ยกำลังนั่งอยู่เนี่ยรู้สึกตัวเองว่านั่งเนี่ย จะมีผู้นั่งอยู่นะ แต่จะมี ผู้รู้ ที่รู้ถึงเหตุที่นั่งอยู่เนี่ย แล้วก็ถอยรู้ ไป ดูไป รู้ ญาณทัศนะตรงนั้นนะถอยดูถอยรู้ตรงเนี้ย ไปพิจารณา มีสติเป็นเครื่องระลึกมีญาณเป็นเครื่องรู้ไอ้รู้อย่างนี้แหละ เป็นการเรียนรู้กายเรียนรู้ใจ เป็นการเรียนรู้ให้เห็นว่าตัวแรกนะมันก็จะมี ผู้ดูผู้รู้ แต่เมื่อถ้าเรา ถอย เอาผู้ออกก็เหลือแต่ดูแต่รู้ ไอ้ดูก็ดีรู้ก็ดีตรงนั้นแหละก็คือการฝึก ให้เกิดปัญญา แต่การจะถอยดูถอยรู้ได้นั่นน่ะ มันจะต้องมีองค์ประกอบของดูของรู้เนี่ยจะต้องมีจิตที่ ก็เรียกว่า ปาโมทย์ ปีติในธรรม จะต้องมีความ เบากายเบาใจ จะต้องมี การผ่อนคลายนั่นเอง และก็จะ มีความสุข เมื่อมีความสุขแล้วใจมันก็จะตั้งมั่นจิตมันก็จะมีพลัง เมื่อจิตมันมีพลังมันก็จะนิ่งมันก็จะใส ตรงคำว่าจิตนิ่งจิตใสนี่แหละ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านนั้น ได้ มีตัวรู้ ตอนแรกก็จะมีตัวรู้นานๆรู้ทีไง แต่เมื่อมาพิจารณาบ่อยๆมาเขาเรียกว่าทำให้มากเช่นนี้บ่อยๆนะ รู้ก็จะมีตัวที่แข็งแรง ฉะนั้นกระบวนการของ ศรัทธาก็ดี ลงมือทำก็ดีลงมือทำก็ทำบ่อยๆก็ดี การมีสติ มาเป็นเครื่องระลึกตรงนี้บ่อยๆก็ดี การมีจิตตั้ง มั่นพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆก็ดี ปัญญา ก็จะ เป็นปัญญาญาณ ปัญญาที่มีกำลังมากๆก็จะเป็นปัญญา กลายเป็นปัญญาญาณ มีสติเป็นเครื่องระลึกมีญาณเป็นเครื่องรู้อย่างนี้ เรามาฝึกเรียนรู้กายเรียนรู้ใจอย่างเนี้ย เราเห็นกาย มองเห็นกาย เราก็จะเห็นว่ากายเนี้ยเป็นสิ่งที่ถูกเห็นไปแล้ว และจะมีผู้เห็นอยู่ แม้แต่ผู้เห็นก็เป็นสิ่งที่ถูกเห็นไปแล้ว ก็จะมีเห็นตรงนั้นเลย เห็นตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้เป็นอะไร แต่มันเห็น มันคือความจริง ฉะนั้นกระบวนการแห่งการเรียนรู้เนี่ย มันมีแค่สี่ช่องทางนั่นแหละ เห็น ได้ยิน ได้ทราบ ได้ทราบเนี่ยอย่าง น้ำลายที่ปลายลิ้นเนี่ย ท่านได้ทราบ กิน ดอกไม้บูชาพระเนี่ยมากระทบที่จมูกเนี่ยท่านได้ทราบ หรือว่าท่าน นั่งอยู่เนี่ย บนเก้าอี้ นั่นแหละ ก้นไปกระทบกับเก้าอี้ตรงนั้นน่ะ ท่านได้ทราบ และจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวรู้ ตัวรู้เนี่ยก็คือความคิดที่มันผุดขึ้นมาเนี่ย บางครั้งบางคราวก็ผุดเรื่องที่ น่าชื่น เบิกบานใจ บางครั้งบางคราวก็ผุดเรื่องที่ไม่น่าชอบใจ มันก็ผุดไอ้เนี่ยตัวรู้แจ้งมันมีสี่ช่องทางเท่านั้นแหละที่จะให้เราเรียนรู้เนี่ย ฉะนั้นเมื่อมันมีให้เราเรียนรู้แล้วเนี่ย ทางรูปทางเสียง ทางทราบและก็ทางรู้แจ้งเนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะมีลักษณะอาการที่ ชอบชังเฉยนั่นแหละ บางครั้งบางคราวเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ชอบ บางครั้งบางคราวเราเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ชัง เราไม่พอใจแล้ว บางครั้งบางคราวเราก็เฉย รู้สึกธรรมดาธรรมดา ฉะนั้นชอบชังเฉยนี่คือตัวเวทนา ฉะนั้นตัวเวทนาที่มันเกิดขึ้นมา แล้วเนี่ย ธรรมต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วก็มีลักษณะที่ผุดขึ้นก็หายไป ชอบชังเนี่ยมันเกิดมันก็ดับตรงนั้นเลย เกิดที่ตาก็ดับที่ตา เกิดที่หูก็ดับที่หู เกิดที่จมูกก็ดับที่จมูก เกิดที่ลิ้นก็ดับที่ลิ้น เกิดที่กายก็ดับที่กาย เกิดที่ใจก็ดับที่ใจ มันมีลักษณะอย่างเงี้ย ตถตามันความเป็นอย่างนั้น เมื่อเรามาพิจารณาเห็นอย่างนี้บ่อยๆ รู้อย่างนี้บ่อยๆ ตามความเป็นจริงอะ ตามที่มันมีมันเป็นอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่า ธรรมต่างๆเนี่ยมันเกิดที่ขันธ์ มันเกิดที่หลังหัว มันเกิดที่ความคิด มันเกิดที่สังขารนี่แหละ ฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดที่ขันธ์สังขารตรงเนี้ย เราจะทำยังไงให้เราที่จะปล่อยวาง ตัวที่จะปล่อยวางได้ที่ดีก็คือเราจะต้องเบื่อหน่ายคลายกำหนัด การที่เรายังไม่เบื่อหน่ายเนี่ย ยังเขาเรียกว่าชอบชอบ เดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบเนี่ยมันไม่ได้ มันต้องคลาย มันต้องเบื่อจริงๆ พระยสกุลบุตรเนี่ยเห็น บริวารแต่งตัวไม่เรียบร้อยแล้วก็ มองและสังเวชสลดใจ ชีวิตมีเพียงเท่านี้เองเหลือ เบื่อในวิถีชีวิตที่ตัวเองได้ประสบพบมา จึงบ่นว่าที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ บ่นไปตลอดทางเลยนะ ไอ้นั้นมันเบื่อจริงๆนะ เบื่อในการที่จะใช้ชีวิตแบบเนี้ย มันเบื่อ พอได้ฟังคำว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้องหนอ เราจะแสดงธรรมให้ฟังนั่งลงเถิด พอได้ พิจารณาตนแล้ว อ๋อ ไอ้ที่มันเบื่อ ไอ้ที่มันวุ่นวาย ไอ้ที่มันเบื่อเนี่ย มันเกิดที่ความคิดทั้งนั้นแหละ มันเกิดที่การปรุงแต่งทั้งนั้นแหละ แต่ไอ้ที่นี่ที่นี่ไม่วุ่นวาย ไอ้ที่ไม่ขัดข้องนั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะคือจิตเดิมแท้ เมื่อก้าวเข้าไปเห็นจิต เข้าถึงจิตเดิมแท้ได้แล้วอ่ะ ไอ้นั่นน่ะมันไม่มีความวุ่นวาย มันไม่มีความสงบ ทั้งความสงบและความวุ่นวายมันอยู่ที่ขันธ์ มันไม่ได้อยู่ที่จิต มันอยู่ที่ความคิดทั้งนั้นแหละ เพราะตรงนั้นนะมันไม่ได้มีอะไร มันไม่ได้เป็นอะไร อ๋อเมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า สิ่งต่างๆที่เรายึดเราถือ ตรงเนี้ย มันเกิดที่ขันธ์ เบื่อหน่ายมันก็จะคลายกำหนัด คลายกำหนัดก็คือการ คลายความยินดีที่จะเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏไม่เอาแล้ว การที่จะยินดีในการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ยพอกันทีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติใหม่ไม่มีอีก เรา จะไม่ยินดีในตรงนี้แล้ว เมื่อนายคลายกำหนัดนี่แหละจะเป็นเหตุให้วิชาและวิมุตติ บริบูรณ์สมบูรณ์ การที่วิชา สมบูรณ์ วิชาและวิมุตติสมบูรณ์นั่นแหละ ก็จะทำ นิพพานให้แจ้ง ตรงนี้พอตรงนี้แล้ว เมื่อเราพิจารณาได้ว่าจิต มันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้มีเราไปเป็นมันไม่ได้มีเราไปมีในนั้น แต่สิ่งหนึ่งนั้นนะมันมีของมันอยู่ครบแหละ แต่มันว่างจาก การที่เราจะไปมีไปเป็นการที่เราว่างจากการที่ไปมีไปเป็นนั่นแหละ ก็คือการที่เรา เขาเรียกว่าคลายความยึดมั่นถือมั่น สัพเพธัมมานารังอภินิวาสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ตรงนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ เขาเรียกว่าอะไรได้ปล่อยวาง ฉะนั้นที่พระเจ้า ปรินิพพานตรงนั้นเนี่ยพระองค์ได้ ทรง เข้าจตุตถานสี่ ในนั้นนะมีหลักธรรมอยู่สองตัวก็คือ อุเบกขากับเอกคตา อุเบกขาก็คือการเข้าไปพิจารณาปล่อยวาง คือรู้มันเป็นเห็นมันไป คือ ปล่อยวางขันธ์ปล่อยวางธาตุ รู้มันเป็นเห็นมันไปอย่างเนี้ย จิตตรงนั้นนะเป็นจิตที่สงบ เป็นจิตที่เย็น มันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่มันเป็นเอกีภาพ จิตที่ปล่อยวาง รู้ว่าธรรมต่างๆมันเกิดที่ขันธ์มันไม่ได้เกิดที่จิต เมื่อจิตอิสระจากกิเลสเครื่องข้องทั้งปวงแล้วมันก็จะอิสระ อิสระเนี่ย แม้ยังมีธาตุมีขันธ์อยู่ แต่จิตตรงนั้นก็เหมือนกับใบบัวกับมีหยดน้ำที่มันกลิ้งไปกลิ้งมาแต่มัน แม้จะอยู่ด้วยกันมันก็ไม่เกี่ยวข้องกันฉะนั้นจิตอิสระจากเครื่องข้องทั้งปวงตรงนี้แหละ มันไม่มี เราไปเป็น มันไม่มีเราไปมีในจิตเดิมแท้ตรงนั้นนะ ฉะนั้น จึงตบท้าย หรือว่าสรุปท้ายว่า ทางเดินนะมี ไม่มีผู้เดินทางผู้เดินทางไม่มี มีแต่ทางเท่านั้น ที่ให้เดิน เพราะเมื่อเดินไปแล้วก็จะไร้ ซึ่งผู้เดิน ดังนี้แหละ วันนี้พูดปรมัตถสัจจะ ตอน ทางมีแต่ผู้เดินไม่มีก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดี